สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้อยู่ที่จังหวัดตราดนะคะวันนี้จะนำมาชมของดีจังหวัดตราดนี่คือของดีบ้านฉันวันนี้ค่ะเรานะคะจะลงไปค่ะดูหอยกันนะคะเพราะที่นี่เนี่ยอาชีพนะคะในเรื่องของการทำเกษตรแล้วยังมีการทำประมงชายฝั่งอีกด้วยซึ่งชาวบ้านที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าของดีของเขาเนี่ยอยู่นู่นค่ะอยู่ในทะเลตรงนี้นะคะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามเจี๊ยบไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะที่บอกว่าของดีอยู่กลางทะเลนี่เรามาถึงกลางทะเลเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของที่เลี้ยงหอยตรงนี้นะคะว่าเขาเลี้ยงหอยอะไรแล้วมันยากง่ายยังไงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ทั้งสองคนเลย นี่ที่หนูถืออยู่เนี่ยมันหอยอะไรอะคะ
อันนี้เขาเรียกหอยนางรมนะคะ
โอ้ หอยนางรม เดี๋ยวพี่เล่าหนูฟังก่อนว่าหอยนางรมของพี่เนี่ยมันเลี้ยงยากง่ายยังไงเลี้ยงนานหรือยัง
ไอ้ที่ทำมาอยู่นี่ก็เลี้ยงอยู่หลายปีเป็น10 ปีแล้วอ่ะ แล้ว
แต่คอกนึงมันเลี้ยงกี่เดือนจับ
ประมาณปีหนึ่งถึงจะได้จับแล้วจะได้น้ำหนักดี ถ้าว่าเราจับ
ปีหนึ่งเลยเหรอเลี้ยงปีหนึ่งเลยเหรอ
เป็นปีอ่ะ ถ้าไม่เป็นปีคือเราจะเลี้ยงแล้วน้ำ
แล้วค่ะ
ตัวไม่โตน้ำหนักน้อย
หนักจะได้น้อย
อ๋อแล้วที่ถืออยู่นี่อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะน่ะหอย
อันนี้4 เดือนน่ะ
คือเขาเป็นอาชีพเสริมอะค่ะคือปล่อยไว้ได้เลยปล่อยไว้ได้เลยลืมไปก็ปีนึงก็มาจับขายอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากนะเพราะว่าจะมาดูช่วงว่ามีขยะเข้าไหมแล้วหอยแล้วเสียหายไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อเราดูเรื่องของขยะที่จะมาติดที่แพตรงนี้ด้วยเนาะ
ใช่ เกี่ยวกับอาหารอะไรเงี้ยเราไม่ต้องวุ่นเลยอะธรรมชาติของเขา
เขาเลี้ยงเองตามธรรมชาติของหอยนางรมเป็นหอยธรรมชาติจริงเนาะอันนี้อยู่ที่ไหนคะเนี่ยที่เราลงมาตรงนี้
ธรรมชาติเลยค่ะอาหารกินธรรมชาติ ค่ะ อันนี้อยู่หมู่บ้านแหลมเทียนจังหวัดตราดจ้ะ
แหลมเทียน แหลมเทียน ตำบลเอาใหญ่
ตำบลเอาใหญ่อ่ะ
ตำบลอ่าวใหญ่
จังหวัด ค่ะจังหวัดตราด
ก็คือมีอาชีพอันนี้เป็นอาชีพเสริมแล้วอาชีพหลักทำอะไรคะเนี่ย
เสริมค่ะ
ก็ทำสวนทำประมงค่ะ
ทั้งคนในพื้นที่ที่ทำเลยเนาะ
ใช่ค่ะค่ะ
มีสวนด้วยประมงด้วย
ค่ะ
โอ้อาชีพเสริมนี่
อันนี้ก็เสริมเขาปีหนึ่งเขาก็มีรายได้จากตรงนี้อีกอะค่ะนอกจากทำสวนกับประมงค่ะ
จ้ะ
นี่นะคะ4 เดือน
แล้วเลี้ยงหอยอันนี้ก็คือเลี้ยงมานานเป็นอาชีพเสริมอย่างที่บอกนะ
ค่ะ
ไม่ต้องดูแลอะไรมากอันนี้ถือว่าเป็นของดีของที่นี่หรือเปล่าคะหอยนางรม
ค่ะ ก็
ของดีค่ะเป็นอาชีพดีๆมากเลยค่ะ
รายได้ดีด้วยเหรอคะพี่
รายได้ก็พออยู่ได้มันจะมีช่วงแรกๆที่ทำนะคือต้นทุนนะ สูงแต่ว่ารายตอนเราขายอ่ะมันจะได้น้อยเพราะว่า เขาเรียกอะไรนะตลาดอะเนาะ
ค่ะ
ตลาดมัน
ตลาดช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
แต่ช่วงเนี้ยดีเพราะว่าราคาดีอ่ะ
<laughs> คุยกันนะคะแล้วก็ตลาดดีเนาะแล้วก็แต่ว่าต้องได้อายุของหอยนางรมและลูกค้าส่วนใหญ่นี่เป็นที่ไหนคะ
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นของชลบุรีมาซื้อพ่อค้าชลบุรี ค่ะ
อ๋อเขามารับมาดูเลยใช่ไหม
ใช่ แต่เชื้อหอยนี่เราซื้อมาจากจันทบุรีอ่ะ
เชื้อหอยมาจากจังหวัดจันทบุรี
ค่ะ
แล้วก็มาเติบโตที่จังหวัดตราด
ใช่ใช่ตอนเราเอามาลงอ่ะตอนยังเล็กก็เป็นแป้นเล็กๆ
แล้วการผูกเชือกผูกอะไรอย่างที่ให้คุณผู้ชมเห็นไปนี่เราร้อยเชือกเองใช่ไหมคะแล้วก็
ไอส่วนเนี้ยคือเขาขายมานะชุดเนี้ยที่เราไปซื้อมาแต่ไอชุดนี้
อ๋อซื้อเป็นชุดเชือกนี้เลยเหรอ
เรามาทำกันเอง
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะทำมาเยอะกว่านี้แล้วเรามาแบ่ง เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงเยอะๆคือมันไม่โต
ค่ะเวลาซื้อมาเป็นเชือกติดมาอย่างนี้เลยเนาะแล้วก็มาแบ่ง
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะให้มันได้ขนาดที่เราต้องการ
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็ต้องคอยดูแลเนาะพี่เนาะเรื่องของขยะไม่ให้มาติดใช่ไหมล่ะความสะอาดพอเลี้ยงแบบธรรมชาติของหอยนางรม
ใช่ค่ะ
เลี้ยงที่ตราดนี่รสชาติดีไหมคะเนี่ย
ของสดเนี่ย
โอ้โห คุณผู้ชมคะ
เดี๋ยวเขาจะไปแกะให้ชิม
เนาะเดี๋ยวเราจะต้องไปชิมกันให้ได้นะคะว่าหอยนางรมที่จังหวัดตราดเนี่ยมันอร่อยยังไงเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะอาชีพเสริมนะนี่แค่อาชีพ
ค่ะ
ถ้าลอ
เสริมนะคะ
งแกะสดๆดูไหม
แต่คือ สามารถที่จะสร้างรายได้ในช่วงนี้ด้วยยุคโควิดก็คือต้องจองนะคะว่าต้องการแบบไหนอย่างไรของพ่อค้าแม่ค้าเนาะ
มันอันไหน ไปไหน
ค่ะ
เราก็เลี้ยงของเราตามธรรมชาติอายุ1 ปี
ค่ะ
อันนี้เลี้ยงกัน เป็นครอบครัวในพื้นที่เลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ค่ะแกะเนื้อให้ดูค่ะเพราะว่า
ตอนนี้มันแกะได้แล้วเหรอคะพี่
ไม่ช่วง4 เดือนน่ะเนื้อจะขนาดไหน
อ๋อเราดูเช็คดูได้ใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวผู้ชมดูนะคะโหนี่
นี่ค่ะนี่ค่ะ 4 เดือนนะคะ
ได้ยังคะทานได้ยัง
4 เดือน
4 เดือนน่ะแต่คือเนี่ยน้ำหนักมันจะไม่ได้มากไง
น้ำหนักมันจะยังตัวเล็กอยู่
ถึงว่าเราพยายามเลี้ยงให้ได้ปี ถึงเราจะได้ เพราะว่า ปีเดือนหนึ่งมันน้ำหนักมันจะเพิ่มเป็นตันเลยนะ
ฝาก็จะใหญ่กว่านี้เนาะ
ใช่ใหญ่น้ำหนักจะได้
แต่นี้เราก็เก็บคืนเลี้ยงให้ต่อได้ไหมคะ
อันนี้
แกะแล้ว
ไม่ใช่ค่ะเป็นอาหารของปูเลยอ่ะ
แกะแล้วไม่ได้แล้วใช่ไหม อ๋อ
เดี๋ยวปูจะมาเก็บข้างล่าง
ได้ไหมโตแค่
ค่ะนี่แหละค่ะวิธีการเลี้ยงหอยนางรมเลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆนะคุณผู้ชมคะแล้วก็ถือว่าต้องใส่ใจเหมือนกันแหละเรื่องของน้ำที่มีความสะอาดเรื่องของขยะที่มาติดเนาะต้องดูแล
อ้วน ยังอ้วนอยู่ ค่ะ
แล้วก็ปล่อย เวียนมาดูบ้างบางครั้งให้อายุครบ1 ปีแล้วก็สามารถที่จะขายเป็นรายได้ได้นะคะ
ค่ะ
นี่ก็คือเป็นการเลี้ยงหอยนางรมนะคะของที่
ชูศรีสุวรรณหงส์ค่ะ
อยู่ที่
อยู่ที่ หมู่บ้านแหลมเทียนตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดจ้า
ค่ะ
ค่ะทางศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งตราดนะคะก็ตอนนี้ได้นโยบายทางกรมประมงเรามาเพื่อที่จะ สร้างสัตว์น้ำเศรษฐกิจตัวใหม่นะคะซึ่งทาง ศูนย์ชายฝั่งตราดของเรานะคะก็ได้รวบรวมพันธุ์สัตว์น้ำที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจตัวใหม่ก็คือพวกหมึกกระดองก้นไหม้1ตัวนะคะ แล้วก็ยังได้รวบรวมพันธุ์ธรรมชาติของปลากุเลาหนวดสี่เส้นนะคะซึ่งแนวโน้มที่จะ พัฒนาให้เป็น สัตว์น้ำเศรษฐกิจตัวที่สำคัญของทางศูนย์เรานะคะก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของการ ดูแลพันธุ์เพื่อให้เป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ทำการเพาะขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือทาง ศูนย์ตราดของเราก็มีพันธุ์สัตว์น้ำที่เป็นสัตว์น้ำประจำจังหวัดตราดนะคะก็คือเป็นปลา กำลังจุดฟ้าหรือที่ชาวบ้านบริเวณนี้เรียกว่าปลาย่ำสวาด นะคะ หรือว่าเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ทางศูนย์เราก็มีพ่อแม่พันธุ์ส่วนหนึ่งนะคะรวบรวมแล้วก็จะพัฒนาให้ มีลูกพันธุ์และก็จะนำไปสู่ให้เกษตรกรเป็นผู้เพาะเลี้ยงต่อไปนะคะแล้วก็จะให้เป็นปลาที่ มีความสำคัญทางเศรษฐกิจส่วนหนึ่งที่จะ สร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะแล้วก็ส่วนของหมึกนะคะหมึกกระดองก้นไหม้ที่เรารวบรวมได้จากธรรมชาตินะคะตอนนี้ก็ จะสามารถสร้างเป็นพ่อแม่พันธุ์และก็ปลาหมึกผสมพันธุ์วางไข่กันเองโดยธรรมชาติได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการศึกษาวิจัยค่ะเพื่อที่จะให้เป็นแมสและก็สามารถที่จะ ปล่อยลงแหล่งน้ำสู่ธรรมชาตินะคะเพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ส่วนหนึ่งและก็ ถ้าเป็นไปได้ก็จะ ขยายไปยังเกษตรกรเพื่อการเพาะเลี้ยงต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมคะลงพื้นที่ใหม่ที่หนึ่งนะคะ เสียงอาจจะค่อนข้างดังหน่อยเพราะเราต้องให้ออกซิเจนของกับบ่อปลาเนาะแล้วก็บ่อปลาหมึกที่เพาะเลี้ยงไว้ที่ศูนย์วิจัยแห่งนี้นะคะ
ใช่บ่อปลาบ่อหมึก ครับ
ตอนนี้ยืนกับพี่ดำนะคะพี่ชัชวานค่ะซึ่งดูแลในเรื่องของการพัฒนาเพาะพันธุ์สัตว์น้ำของที่นี่นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะทราบมาว่าที่นี่เนี่ยมีทีเด็ดนะคะคุณผู้ชมเป็นของดีบ้านฉันในที่เจี๊ยบเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าที่นี่มีการพัฒนาเพาะพันธุ์ปลาบึกด้วยมันเป็นยังไงคะพี่ดำ
ครับ ธรรมชาติตรงนี้มันน้อยลงครับผอ.ท่านก็มี คำสั่งมาให้เพาะเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติคือการเลี้ยงเนี่ยให้เป็นถึงพ่อแม่พันธุ์
อ๋อ อืม
ให้มันวางไข่ในบ่อเองได้ แล้วก็เอาไข่เนี่ยเพื่อไปเพาะเป็นอนุบาลเป็นรุ่นลูก
อืม
อายุ30วันถึงปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ค่ะพี่ดำคะอย่างที่พี่ดำได้บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะคะว่าต้องมีการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ปลาบึกเนี่ยการเพาะพันธุ์และพัฒนาปลาบึกนี่โดยธรรมชาตินี่เขายังมีอยู่ไหมคะทำไมเราถึงจะต้องมาเพาะขยายพันธุ์ของศูนย์วิจัยอย่างนี้ด้วยคะ
อ๋อมันเริ่มน้อยลงครับจากธรรมชาติที่เราสำรวจดู
อืม ค่ะ
ตามชายฝั่ง คือตามเรือประมงพื้นบ้านไข่ที่ในการจับหมึกมันน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
ผอ.ท่านก็มีคำสั่งให้ มีการเพาะลูกหมึกปล่อยมันก็มีอยู่3ตัวคือหมึกกระดองก้นไหม้ หมึกกระดองลายเสือแล้วก็หมึกหอม
ค่ะ
แต่ตอนนี้ใช่ครับแต่ตอนนี้เรารวบรวมได้แค่หมึกกระดองก้นไหม้
สามพันนี้ อ๋อ สามพันที่พี่ดำบอกไปนี่คือธรรมชาตินี่คือ อนาคตข้างหน้าอาจจะ
ใช่ครับ
ไม่มีให้เราได้เห็นอาจจะสูญพันธุ์ไปจึงได้มีการคิดที่จะต้องทำวิจัยแล้วก็พัฒนาสัตว์น้ำสามชนิดนี้
ใช่ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้ก็คือแต่มีกระดองก้นไหม้ใช่ไหมหมึกกระดองก้นไหม้ที่เรา
ครับกระดองก้นไหม้ครับ
ทำไว้อยู่ตอนนี้แล้วหมึกอื่นๆนะคะเรายังต้องการที่จะหามาขยายพันธุ์อีก
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็ต้องขยายพันธุ์ทั้งหมึกกระดองลายเสือแล้วก็หมึกหอมด้วยครับ
อ๋อการที่เรามาเพาะพันธุ์นี้มันยากง่ายยังไงเพราะว่ามันต่างสายพันธุ์กันไง
จริงๆแล้วเพาะหมึกนี่มันไม่ยากเกินมันอยู่ที่อาหารช่วงตั้งแต่1วันถึง10วันถ้าเรามีอาหารช่วงนั้นน่ะ ก็อัตรารอดจะสูงขึ้น
อืม แสดงก็ต้องมีวิธีว่าต้องเลี้ยงดูเลี้ยงเขาอย่างธรรมชาติที่สุด
ใช่ครับ
นะคะในการที่เอาพ่อแม่พันธุ์มาเพาะพันธุ์ปัจจุบันนี้เพาะพันธุ์ถึงไหนแล้วคะเพิ่มปริมาณขึ้น
ครับก็ตอนนี้เริ่มมีการวางไข่ในบ่อซีเมนต์ที่เราเตรียมไว้นะสำหรับพ่อแม่พันธุ์
อ๋อ ค่ะ
ครับ
การเลี้ยงในบ่อซีเมนต์นี่ ดีสำหรับหมึกที่เรามาเพาะพันธุ์นะคะหรือว่าเราก็ต้องเป็นบ่ออย่างอื่นอย่างถ้าเกิดชาวบ้านเขา จับมาได้นี่เขาอยากจะเพาะบ้างอย่างเงี้ยค่ะเป็นบ่ออย่างอื่นได้ไหมคะพี่ดำ
ตอนนี้ก็ กำลังคิดอยู่ในการเลี้ยงในบ่อในนากุ้งเก่าฮะ
อ๋อ
กำลังทดลองมาเรื่อยๆฮะ
ค่ะ
ก็มีส่วนหนึ่งที่เริ่มทำแล้วครับ
อืมเพราะฉะนั้นที่นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวประมงได้เห็นคุณค่าของปลาหมึกที่เรารับประทานกันอยู่ เพราะฉะนั้นที่ศูนย์วิจัยแห่งนี้นะศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์น้ำเนาะชายฝั่งของตราดเนี่ยจังหวัดตราดก็ต้องมีการพัฒนาแบบนี้ขึ้นมาค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยนะคะกับการเพาะพันธุ์ปลาหมึกแต่ที่นี่ค่ะเริ่มแล้วนะคะคุณผู้ชมคะถือว่าเป็นของดีบ้านฉันที่มีการให้ความรู้
ชายฝั่งตราดครับ เกษตรกรบางคนเริ่มเข้ามาแล้วครับเขาก็อยากเลี้ยงเพราะว่าตอนนี้
อ๋อ
อาหารเป็นพวกนี้
ค่ะ
กำลังบูมเขากำลังคิดอยู่กันอยู่ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้พี่ดำช่วยฝากบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าปลาหมึกนะคะเริ่มจาก เหมือนกับว่าจะหายไปสูญพันธุ์ไปเนี่ยเราอยากจะให้ช่วยกันนะคะฟื้นฟูอนุรักษ์ไม่ว่าจะสัตว์น้ำอะไรก็ตามอะค่ะเพื่อเป็นของดีของแต่ละบ้านแต่ละจังหวัดของแต่ละท่านนะคะ
ครับ ครับ ก็จริงๆแล้วอยากให้ช่วยกันอนุรักษ์ครับไม่จำเป็นต้องปลาหมึกหรือ สัตว์ชนิดอื่นที่มันใกล้สูญพันธุ์เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ประมงเริ่มจับสัตว์น้ำที่ขนาดเล็กลง ของทุกอย่างบางทีมันก็น้อยลง จึงอยากจะเชิญชวนให้ช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ช่วยกันส่งเสริมสัตว์น้ำบางชนิดครับ
ผู้ชมจะรับทราบแล้วนะคะว่าทรัพยากรสัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำชนิดไหนๆค่ะเราต้องมีการเพาะขยายพันธุ์นะคะเพื่อที่จะไม่ให้หมดไปจากท้องทะเลไม่ว่าจะเป็นการอนุรักษ์ปูม้านะคะการอนุรักษ์ปลาหมึกแห่งที่ศูนย์วิจัยแห่งนี้นะคะของจังหวัดตราดได้เริ่มที่จะทำแล้วเพราะว่าเห็นว่าทรัพยากรสัตว์น้ำมีคุณค่าและมีประโยชน์นะคะเพราะว่าคนแถบประมงนะคะพี่ดำก็คือจะทำเป็นอาชีพเนาะเราก็ต้องมีการร่วมด้วยช่วยกันอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลนะคะที่เป็นอาชีพของชาวประมงด้วยนะคะรวมถึงนักท่องเที่ยวก็มาศึกษาเรียนรู้ได้นะคะถึงวิธีการเพาะพันธุ์แล้วก็มาให้ลูกหลานได้เห็นว่าสัตว์น้ำมีประโยชน์
ใช่ครับ
เป็นทรัพยากรที่มีค่าของจังหวัดนะคะแล้วก็ของประเทศไทยเราด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ดำค่ะ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ในฐานะที่เป็นคนในพื้นที่ที่นี่อยู่ที่นี่มานานนะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์บอกต่อนะคะว่าการที่มาเที่ยวแหลมศอกจังหวัดตราดของเรานี่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่สวยงามนะคะ เป็นทางผ่านที่จะไปเกาะกูดเกาะหมาก ค่ะ แล้วก็มีอาหารทะเลสดๆที่ขึ้นจากทะเลใหม่ๆสดๆมา ตอนเย็นๆก็มีพ่อค้าแม่ค้านำอาหารทะเลพื้นบ้านเรามาขาย เป็นที่ออกกำลังกายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีค่ะ แล้วก็มีแพ ถ้าอยากจะไปเที่ยวชมแพเราก็มีทีมงานนั่งแพไปตกปลาเล่นน้ำดำน้ำนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ ถ้าจะท่านใดจะแวะมาพักค้างแรมที่นี่ก็ติดต่อเบอร์ 0957575380 นะคะ
ท่านผู้ชมคะที่นี่จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ซึ่งบอกตรงๆว่าถ้าใครไม่มาไม่ได้ จังหวัดตราดของเราเนี่ยเรามีภูมิประเทศเนี่ยที่เอื้อกับการที่จะท่องเที่ยวรวมทั้งในเรื่องของอาหารอุดมสมบูรณ์ ในจุดนี้เป็นจุดของใกล้ปลายสะพานแหลมศอกนี่นะคะก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าซึ่งเป็นภูมิปัญญา ของตำบลเช่นมีการที่จะทำสเต็กจากปลามีเรื่องของการพล่าปลาอาหารเหล่านี้ขึ้นจากทะเลค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าในทุกๆเย็นนี่เรามาไวนะคะก็จะมีคนมานั่งรับประทานอาหารซึ่งเป็นฝีมือของชาวบ้านทำดูสิคะบรรยากาศพระอาทิตย์ตกตรงนี้แล้วก็จะอยากจะบอกได้เลยนะคะว่าสดๆขึ้นจากทะเลขึ้นจากจุดนี้แล้วมากินนะจุดนี้ถามว่าท่านไม่มาไม่ได้แล้วอยากจะฝากนะคะว่าหมดในเรื่องของโควิดแล้วอยากจะให้ท่านผู้ชมทั้งหลายเนี่ยมาเยี่ยมเยียนนะจุดนี้ท่านจะได้อากาศดีๆแล้วอย่าลืมนะคะว่าเมื่ออยู่จุดนี้แล้วอย่าลืมข้ามไปเกาะกูดค่ะ
เมื่อมาจังหวัดตราดแล้วนะคะคุณผู้ชมหรือว่านักท่องเที่ยวที่จะข้ามไปเกาะต่างๆนะคะที่ท่าเรือแหลมศอกแห่งนี้นะคะก็จะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดชมวิวตอนเย็นตอนเช้าเป็นอย่างดีค่ะเพราะว่าตอนนี้ค่ะเจี๊ยบอยู่ที่นี่แหละค่ะเดี๋ยวเราจะมาชมวิวกันช่วงเย็นนี้นะคะเป็น แหลมศอกค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของคนตราดที่นี่นะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวของคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้เขาแนะนำมาค่ะว่าถ้ามาที่นี่ขอให้มาชมตลาดของพื้นบ้านนะคะที่ชาวบ้านเขาขายกันจะมีทุกวันนะคะซึ่งจะมากน้อยก็แล้วแต่แต่ละวันนะคะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาแล้วนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าวิวที่นี่ถือว่าตะวันตกดินนะที่เรามายืนตรงนี้คือตอนเย็นแล้วค่ะอากาศร่มรื่นมากเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะตะวันตกดินแล้วก็มีให้นั่งรับประทานอาหารมีชาวบ้านกำลังเตรียมข้าวเตรียมของเตรียมอาหารพื้นที่แล้วก็อาหารพื้นถิ่นของจังหวัดตราดค่ะ ซึ่งก็จะมีหลายอย่างเหมือนกันเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวตามเจ๊ไปเลยค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมคะเย็นๆแบบนี้นะคะเราก็จะเลือกรับประทานอาหารเย็นกันได้เลยค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจนะคะจะมีเครื่องดื่มมีอาหารคาวหวานนะคะมีแบบว่านั่งกินชิลๆนะคะบรรยากาศร่มรื่นค่ะของแหลมศอกแห่งนี้นะคะจุดชมวิวที่นี่ดูพระอาทิตย์ตกดินไปด้วยกันนะคะก็จะมีพื้นๆค่ะพื้นบ้านจริงเลยนะคะมีลูกชิ้นปิ้งมีเกี๊ยวทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีของที่เป็นให้กับเด็กได้รับประทานได้ ก็จะมี คนในพื้นที่นี่แหละค่ะนะคะเขาก็จะมาชิมกันก็จะมีหลายอย่าง ช่วงนี้อาจจะคนน้อยหน่อยเพราะว่าในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 นะคะนักท่องเที่ยวก็จะเลือกเที่ยวมา บางเวลาบางเดือนแต่ที่สำคัญคนในพื้นที่นี่แหละค่ะที่จะเข้ามาชมบรรยากาศที่นี่ถือว่าเป็น สิ่งที่สดชื่นมากเลยนะคะกับบรรยากาศของชาวตราดที่นี่เขาได้สูดโอโซนบริสุทธิ์นะคะคุณผู้ชมคะของดีที่นี่นะคะของจังหวัดตราดก็คือบรรยากาศที่สดชื่นนะคะแล้วก็มีจุดชมวิวที่สวยงามถ้าคุณผู้ชมมาในช่วงนี้เย็นๆเนี่ย เห็นไหมคะพระอาทิตย์ตกดิน ชมวิวทะเลนะคะช่วงนี้น้ำอาจจะลดหน่อยค่ะนะคะเกี่ยวกับ คลื่นลมทะเลช่วงนี้ก็จะไม่มีนะคะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีของคนตราดที่ได้มาชมบรรยากาศที่นี่นะคะมีสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะนะคะเป็นของดีที่หาได้ยากเลยทีเดียวนะคะคนอยู่ต่างจังหวัดจะได้เปรียบในเรื่องนี้นะคะเรื่องของดีในเรื่องของอากาศสิ่งแวดล้อมอาหารการกินโฮมสเตย์ที่พักคนตราดใจดีมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดไป เดินบนสะพานแหลมศอกไปชมของที่เป็นชาวบ้านทำเนี่ยเหมือนกับว่าเขาแถมให้เราเป็นอย่างดีนะไม่ว่าจะเป็น ปลากระบอกตากแห้งนะคะตรงนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นของดีของตราดที่หามาได้แล้วเนี่ยนำมาขายให้กับคนในพื้นที่เพราะฉะนั้นค่ะอย่าพลาดนะคะถ้ามาจังหวัดตราดแล้วก็มาที่แหลมศอกค่ะหรือว่าจะไปที่อ่าวช่อนะอ่าวใหญ่นะคะจะเป็นพื้นที่ของจังหวัดตราดแล้วเราจะได้เห็นบรรยากาศดีๆนะคะได้เห็นชาวประมงพื้นบ้านนะคะได้เห็นการแกะหอยได้เห็นการเลี้ยงหอยนะหอยนางรม รวมถึงสิ่งต่างๆที่เป็นสภาพแวดล้อมหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่สำหรับวันนี้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะคะว่าของดีที่จังหวัดตราดมีอะไรที่นี่บรรยากาศค่ะบรรยากาศของดีที่นี่จริงๆอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเรื่องอาหารการกินนี่มีครบนะคะคนตราดนี่ มีความสุขนะได้อยู่กับพื้นที่ของตนเองเอาละค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมได้ชมเรื่องราวต่างๆที่เจี๊ยบได้นำเสนอไปแล้วนะคะของจังหวัดตราดเดี๋ยวจะขออนุญาตไปชมพระอาทิตย์ตกดินไปถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการแล้วค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ